ครับเช้าก็เอาตัว รอกตกสปิวนะครับ เป็นของ เอส แซด เอ็ม นะครับ ตัวนี้ขนาดเบอร์ เก้าร้อย นะครับ ตัวเล็กๆเลยครับนี่ เล็กมาก ปลายนิ้วมือเองครับ ตัวนี้ออกแบบมานะครับ ถึงตัวจะเล็กแต่เขา ออกแบบมาให้ แขนใหญ่เพื่อจะได้มีรอบกว้างขึ้นนะครับ ในการ ใช้รอบในการ ฉุดปลานะครับ ตัวนี้ก็เหมาะกับการตกสปิวตกกุ้งตก ปลาเล็กปลาเกล็ดนะครับ ใส่สายความจุสายไม่เยอะนะครับ สายเบอร์สามนี่หกสิบ หกสิบเมตร ครับ เบอร์สามก็สิบสองปอนด์ได้หกสิบเมตร รอบ ห้าจุดสี่ ต่อหนึ่ง รอบเร็วนะครับ ดูการหมุนรู้เลยว่ารอบ รอบเขาจะออกเร็วนิดนึง เขาก็เลยออกแบบมาเพื่อให้แขนเนี่ยกว้าง อ่า นี่ <coughs> นอบหมุน หมุนนะครับ แขนพับเก็บได้นะครับนี่ นี่ครับ ผมมองในกล้องไม่เห็นแขนพับเก็บได้นะครับ ปมอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ตัว กิ๊กเสียงหวานๆเลยเนี่ย มาดูข้างในกันดีกว่า ดูห้องเบรกหน่อย ตกสปิวห้องเบรก จะใหญ่ไหม นี่ครับเบรกก็ถือว่าออกแบบมา ใช้วัสดุคุณภาพดีนะครับ เป็น เป็นแหวนสปริงนะครับ ในการล็อกตัวเบรกนะครับ ห้องเบรกก็ถือว่าใหญ่พอสมควร <coughs> นี่คลิกเสียง คลิกเสียงเป็นสปริงดีดแผ่นเหล็กนะครับนี่ สปูนหนาๆกันเลยนะครับ ถือว่าหนานะครับ ช่วงล่างก็สภาพจะเป็นอย่างนี้นะครับ <coughs> นี่ครับเสียง <coughs> หวานเป็นจิ้งหรีดเลย ครับ มาดูเบรกกัน โอ้เบรกใช้ได้เลยครับ เบรก ถือว่าเกินตัวเขาเลยนะครับ ขนาดนี้จะไปตกกุ้งตกปลาตะไอปลาตะเพียนปลา นิลนี่อ๋อ เบรกอย่างนี้สบายเลยครับ โอ้ สิบปอนด์นี่ดึงปลานิลไซโบสบายๆเลยเนี่ย roller roller หมุนนะครับ roller หมุน จะเห็นไหมเนี่ยผมเดี๋ยวเห็นเขาเอายางหนังมา รูดให้ดู มันหมุนนะครับ roller หมุน <laughs> มองไม่เห็นหรอกครับ แต่หมุนครับหมุน
นายศพคนตาย ฟื้นคืนชีพ มาฆ่านาย
จะทำอย่างนี้จะเห็นไหมเอ่ย เอาสรุปมันหมุนแล้วกันนะครับ หน้าลอกเป็นยังไง หน้าลอก หน้าลอกเปิดค้างแข็งแรงนะครับ ดีดกลับแข็งแรงอยู่นะครับ
มันเป็นแค่
ผมไม่ได้พักนะครับ ผมแค่เอานิ้วดีดดีดเอานิ้วเขี่ยเขี่ยดีดกลับแข็งแรงนะครับนี่ หน้าลอก หมุนหมุนก็ลื่นอยู่แล้วครับ หมุนหมุนลื่น หมุนลื่น
เจ้าทำให้เห็นภาพ ตัวเนี่ย
ตัวนี้ยังไม่เป็นลูกปืนวันเวนะครับเป็นยังเป็นระบบการ การกลับแบบนกสับอยู่นะครับ มีปุ่มปรับเปิด ตรงนี้ เดินหน้าถอยหลัง ปรับเปิดเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ อืม ก็ ยังสวยอยู่นะครับสปงสปูนอะไรเขานี่ก็ ไม่มีรอย น้ำกัดเลยนะครับแต่สภาพก็ยังเป็นยังมีริ้วรอยการใช้งานพวก อ่า ครับ เป็น ริ้วรอยเล็กๆน้อยๆตามขอบสปูนอลูมิเนียมเนี่ยครับ ริ้วรอยการใช้งานนะครับแต่ไม่มี ไม่มีรอยน้ำกัดนะครับยังใสๆอยู่ ตัวหนังสือก็ ยัง มีเลือนลางบ้างครับ ยี่ห้อ เอส แซด เอ็ม ผลิตเกาหลีนะครับ ครับ ก็ เป็นรอกใช้งานครับรอกใช้งาน อย่าไปซีเรียสครับ ขอให้มันหมุนนิ่มเบรกอยู่ เปิดหน้ารอกที่ที่เราต้องใช้ก็มีเบรก เปิด แขนกว้านได้ หมุนแล้วเฟืองไม่ดังไม่หอน จบครับเอาไปใช้งานครับ ถือว่ามันเป็นรอก ที่แข็งแรงนะครับ นี่ครับ ตัวเล็กๆ เล็กกระจิ๋วหลิวครับผมฝากไว้หนึ่งตัวครับ